โอ้ยโยก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม oniichangaming อีกแล้วนะครับตามที่เคยวันนี้อยู่เกม Attack on Titan Mobile กันอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้เราก็มาได้ค่อนข้างที่จะไกลกับเกมนี้แล้วนะครับทุกคนเอาละครับวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนในการใช้ตัวละครที่มีชื่อว่าแจนนะครับทุกคนแจนคริสเตียนนะครับก็คือตัวละครเนี่ยหลายคนก็คือรู้จักกันมากนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่แบบคนส่วนใหญ่ชอบกันมากด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนใช้แล้วนะครับทุกคนวิธีการใช้เนี่ยก็จะแบบง่ายมากเลยนะครับทุกคนคือในเกมนี้เนี่ยมีตัวละครอยู่แค่สี่ตัวนะครับก็คือพวกเอเรนมิคาสะรีไวล์แล้วก็อามินนะครับทุกคนแต่วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนในการใช้ตัวละครที่มีชื่อว่าแจนนะครับทุกคนซึ่งเดี๋ยววิธีจะเป็นยังไงก็ดูคลิปนี้ตั้งแต่เริ่มจนจบเลยนะครับทุกคนทุกคนถึงจะทำได้นะครับถ้าเกิดว่าพลาดส่วนไหนก็คือจะแบบอดเลยนะครับทุกคนเอาละครับอันดับแรกก็คือเลือกตัวละครไปก่อนเลยนะครับที่มีชื่อว่าเอเรนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปสอนใช้แจนนะครับอันดับแรกเนี่ยให้เรากดเข้าไปที่โหมดออฟไลน์นะครับทุกคนแล้วก็พอเรากดเข้าไปที่โหมดออฟไลน์ปุ๊บเนี่ยก็ให้เรารอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็คือเลือกโหมดนะครับซึ่งเป็นด่านที่แบบไททันอยู่ในกำแพงนะครับทุกคนแล้วก็คือพอเรามาตรงนี้แล้วเนี่ยก็คือตัวนี้ของเราก็ยังเป็นเอเลนอยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการใช้แบบทำให้เราได้ตัวละครแจนมานะครับทุกคนเอาละครับอันดับแรกก็คือให้เราขึ้นบนม้านะครับแล้วก็ขี่ม้ามาทางนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนนะครับมันเป็นวิธีที่แบบคนส่วนใหญ่เนี่ยรู้กันโคตรน้อยนะครับทุกคนคือให้แบบขี่ม้ามาแถวนี้นะครับมันจะมีต้นไม้อยู่นะครับทุกคนแถวนี้เนาะพอเรามาแถวนี้เสร็จเนี่ยก็คือให้เราอ่ะขึ้นไปบนบ้านตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับพอเรามาตรงนี้เสร็จปุ๊บก็คือให้ใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติขึ้นไปบนบ้านนะครับเฮ้ยทุกคนผมลืมเลือกเกียร์อุปกรณ์นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเลือกแป๊บนึงนะครับเอาละครับทุกคนอันดับแรกผมจะขอเลือกเกียร์อุปกรณ์ก่อนเลยนะครับทุกคนซึ่งเป็นเกียร์โปรดของผมก็คือเกียร์สีดำนะครับทุกคน เอาแล้วนะครับตอนนี้ก็คือเรามากันตรงนี้กันแล้วนะครับทีนี้เราก็จะคือไปข้างหน้าแบบนี้อีกบ้านหนึ่งนะครับแล้วก็คือเราก็จะมายืนบนกำแพงตรงนี้แล้วก็คือขึ้นมาบนม้าอีกทีนะครับทีนี้พอเราขึ้นมาบนม้าแล้วก็ขี่ม้าบนกำแพงเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็คือให้เราเนี่ยขี่ม้าซิกแซกแล้วโดดลงมานะครับทุกคนนี่รู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนผมจมดินครับทุกคนผมทำผิดพลาดม้าของผมตกดินครับทุกคนอันนี้คือซวยอีกแล้วนะครับอีกรอบที่ม้าของผมเนี่ยได้ทำการตกลงไปในดินแล้วก็คือตายนะครับทุกคนซึ่งมันก็เป็นบั๊กธรรมดาของเกมนี้นะครับการจมดินซึ่งมันเป็นบั๊กอะไรที่ยอดฮิตมากเลยนะครับเอาละครับเป้าหมายคือตั้งใจให้แบบขี่ม้าบนกำแพงเล็กน้อยนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ทำไปแล้วนะครับหลังจากนั้นก็คือให้มาสังหารไททันตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยนะครับ นี่ครับทุกคนนี่มาแล้วครับไททันตัวหนึ่งสังหารเสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็คือหลังจากนี้ไททันตัวนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับเมื่อกี้คือแจนเนี่ยได้บอกผมว่าให้ผมมาจัดการไททันเพิ่มอีก สามสี่ ตัวก็คือแก๊งตัวเนี้ยครับทุกคนซึ่งเป็นแก๊งอีก ห้าหก ตัวนะครับทุกคนพอผมจัดการพวกนี้เสร็จแล้วก็คือผมจะแบบได้ใช้ตัวละครที่มีชื่อว่าแจนนะครับทุกคนซึ่งเป็นการโทรคุยในเกมนะครับทุกคนซึ่งระบบนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่จะรู้จักกันค่อนข้างน้อยนะครับทุกคนเอาละครับทุกคนตอนนี้ผมจะทำการฟันไททันอื่นๆก่อนเลยนะครับทุกคนก็คือฟันเข้าไปเฮ้ยทำไมทุกคนตัวนี้มันหนังเหนียวอึดๆกว่าตัวอื่นนะครับทุกคนนี่ คือตัวเมื่อกี้ค่อนข้างจะหนังเหนียวอะครับทุกคน เอาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ผมจะทำการแปลงร่างเป็นไททั่นเอเรนก่อนเลยนะครับ แล้วก็คือจมดินครับทุกคนโอ้โหร่างไททั่นของผมก็คือจมดินไปแล้วครับ แล้วก็คือผมก็เดินอย่างเท่เลยอะครับ อันนี้คือปัญหาบั๊กนี้นี่คือค่อนข้างจะมาบ่อยแล้วนะครับ ทุกคนแต่ก็คือไม่มีปัญหานะครับทุกคนคือ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะแปลงร่างแล้วแบบไม่ให้ร่างของเราจมดินเนี่ยเราก็คือทำได้ง่าย ๆ โดยการที่แบบเราจะทำการขึ้นไปบนบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ทุกคนก็คือให้เราเนี่ยทำการปีนแบบใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติขึ้นไปบนหลังคาของบ้านนะครับ ทุกคนก็คือนี่เลยครับ พอเราขึ้นมาบนบ้านเสร็จแล้วเนี่ยก็คือเราให้เราค่อยทำการแปลงร่างนะครับ มันจะดูทั้งเท่ขึ้นแล้วก็คือแบบทำให้เราเนี่ยได้แปลงร่างอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ ก็คือในเกมนี้มันจะมีบั๊กเล็กน้อยนะครับ ทุกคนเอาเลยนะครับ ทุกคนหลังจากที่เราสังหารตัวนี้นะครับ ทุกคนผมจะต้องใช้หมัดสังหารนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยต่อยค่อนข้างจะยากเลยนะครับ ทุกคนว่าระยะใกล้มากเลยครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการต่อยเลยนะครับ ทุกคนถีบเข้าไปทีนึงยังไม่ตายครับทุกคนมันยังไม่ตายเตะเข้าไปเฮ้ยมันต่อยผมอะครับ ทุกคนมันต่อยผม แล้วก็นะครับร่างไททั่นเอเลนนี่คือรู้สึกว่ามันไม่ยอมเตะมันนะครับ ทุกคนมันเตะแล้วเลือดคือแบบเลือดมันเพิ่มอะครับทุกคน ซึ่งนี่ก็จะเป็นตัวบอสเอ้ยมันไล่ตามผมครับทุกคนมันไล่ตามผม ตัวบอสนี่คือค่อนข้างจะอึดนะครับ แล้วก็คือรู้สึกว่าใช้ไททั่นเอเลนสังหารมันค่อนข้างจะยากนะครับ คือทุกทีหลังจากที่มันมันมันแบบมันโดนผมเตะไปมันก็จะทำการเพิ่มฮีเลือดของตัวเองนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะให้ผมเนี่ยใช้ตัวละครที่มีชื่อว่าแจนได้ ผมก็คือต้องแปลงร่างเป็นไททั่นเอเลนแล้วสังหารตัวนี้ก่อนด้วยมือของเอเลนนะครับทุกคน ซึ่งนี่ก็มาแล้วครับทุกคนปัญหาใหญ่เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่าเราจะชนะมันยังไงนะครับทุกคน คือปกติเวลาใช้ไททั่นของเอเลนเนี่ยเราจะสามารถต่อยกันได้นะครับทุกคน แต่วันนี้นี่คือเป็นอะไรไม่รู้ทำไมถึงร่างไททั่นเอเลนของผมเนี่ยไม่ยอมต่อยเขาครับทุกคน มันไม่ยอมต่อย เดี๋ยวผมจะลองออกจากร่างของไททั่นดูนะครับ เอาแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ผมออกมาจากร่างของไททั่นแล้วคือระยะนี่คือใกล้มากเลยครับทุกคนแต่ผมจะทำการขึ้น อ๋อครับทุกคน คือผมเข้าใจแล้วครับทุกคน จังหวะนี้คือ เฮ้ย อยู่ใกล้เกินไปเดี๋ยวผมโดนกินนะครับทุกคน เดี๋ยวผมโดนกิน ถอยถอยถอยครับทุกคน ถอยสไตล์ อาร์ วี นะครับทุกคน เราต้องถอยก่อนนะครับ คือว่าดาบของผมเนี่ยคือดาบเล่มของผมมันถือๆไปหมดแล้วนะครับ มันก็เลยฟันไม่ค่อยเข้านะครับ ทุกคน แล้วก็ตอนนี้มันก็คือแบบไล่ตามผมเลยนะครับ เอาแล้วนะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็คือได้เวลาสังหารแล้วนะครับ ทุกคน ผมคิดว่าร่างของเอเลนเนี่ยจะสังหารตัวนี้ค่อนข้างจะยากนะครับ ทุกคน ผมก็เลยต้องใช้ดาบสังหารมันไปก่อนเลยนะครับ ทุกคน เอาแล้วนะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็คือผมรู้โค้ดแล้วนะครับ ทุกคนที่จะทำให้เราเนี่ยใช้ตัวละครที่มีชื่อว่าแจนได้นะครับ ทุกคน มาเดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับทุกคน อันดับแรกเนี่ยให้ทุกคนทำการกดหยุดคลิปนะครับ ทุกคน ไม่ได้หยุดคลิปนะครับ ก็คือแบบให้เราหยุดตรงเนี้ยครับทุกคน หยุดเกมที่มันเป็นเหมือนปุ่มหยุดคลิปวิดีโออะไรแบบเนี้ยครับทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นปุ่ม stop เกมนะครับทุกคน พอเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะมีปุ่มที่ว่า special code นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับทุกคน พอกดเนี่ยก็ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคน ให้เราเขียนชื่อของแจนเข้าไปครับทุกคน นี่ J E E N นะครับทุกคน แจน พอเรากดเข้าไปปุ๊บก็กด apply นะครับทุกคน ซึ่งอยู่ปุ่มข้างๆ เอาละครับทุกคน ตอนนี้ตัวละครแจนของเรามาแล้วครับทุกคน เราจะไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตามที่เกมเนี่ยได้ส่งมาให้ผมนะครับ ก็คือโค้ดแจนของผมมาแล้วผมจะเริ่มเกมเลยนะครับทุกคน สาม สอง หนึ่งทะเล แจนของผมมาแล้วครับทุกคน แจนตัวนี้นี่คือเท่มากเลยครับทุกคนเป็นม้าเต็มตัวเลยครับทุกคนมาแล้วครับทุกคนแจนแบบสไตล์ม้าเต็มตัวนะครับทุกคนปกติมีแค่หน้าม้าแต่นี้คือ อันนี้ก็หน้าม้าครับทุกคนอันนี้ก็แจนแหละครับทุกคนคือมันก็เป็นแจนนะครับทุกคนใครจะว่าไม่ใช่แจนนะครับทุกคนผมว่าแจนนะครับทุกคนคือม้าขี่ม้าได้อะครับทุกคนอันนี้ก็เฟี้ยวเกินไป ม้าขี่ม้าได้นะครับทุกคนเอาละครับทุกคนตอนนี้เราจะใช้แจนในการสังหารไททันบ้างนะครับทุกคนคืออันนี้ก็คือสเต็ปม้าขี่ม้าได้ใครเคยทำบ้างเม้นมาเลยครับทุกคนแล้วก็นะครับทุกคนวันนี้ผมอยากจะโดนปั่นเม้นเยอะๆเลยครับทุกคนช่วยๆกันดันเม้นผมหน่อยนะครับทุกคนใครที่แบบดันนี่ถือว่าผมจะชอบมากเลยนะครับทุกคนแล้วก็ใครที่อยากให้ผมทำคลิปของเกมอะไรก็เม้นกันมาด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ทำคลิปสอนอะไรผมก็คือทำได้หมดเลยนะครับทุกคนเนื่องจากผมเก่งเกินไปนะครับทุกคนก็นะครับคือเอาละครับทุกคนตอนนี้อยากจะไปใช้แจนในการสังหารศัตรูดูนะครับทุกคน ซึ่งหลายคนจะบอกว่านี่ก็เป็นแค่หน้าม้าธรรมดาไม่เห็นจะเป็นแจนเลยนี่เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับทุกคนก็คือตอนที่เกมคนที่แบบสร้างเกมนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาอะได้สร้างเกมและหลังจากนั้นก็คือตอนนี้ปัจจุบันทุกคนก็รู้กันอยู่ว่าเขาทำไฟล์ของเกมหายก็คือทำให้เกมเนี่ยไม่สามารถอัปเดตต่อไปได้ดังนั้นเนี่ยม้าที่เขาสร้างไว้เขาก็คือลืมสร้างให้เต็มตัวนะครับทุกคนก็เลยเหลือแค่นี้นะครับทุกคนแจนนะครับทุกคนก็คือเสียใจกันด้วยนะครับคือแจนก็จะมาได้เพียงเท่านี้ในเกมนี้นะครับทีแรกเขาก็จะแบบเติมตัวละครอื่นๆเข้ามาในเกมเยอะแยะเลยนะครับในอัปเดตล่าสุดอะแต่เนื่องจากไฟล์ของเขาได้หายไปหมดเลยนะครับก็เลยทำให้เราเนี่ยอดเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องราวนี้ให้ฟังคร่าวๆอีกทีเลยก็แล้วกันอย่างละเอียดนะครับทุกคนเรื่องราวเนี่ยมีอยู่ว่าเขาอะเป็นคนสร้างเกมสตรีมเมอร์แบบสร้างเกมธรรมดานะครับทุกคน และเขาก็คือได้สร้างเกม Attack on Titan Mobile ขึ้นมา ซึ่งเป็นเวอร์ชันแรกในปีประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะครับทุกคนในปี สองถึงสาม ปีที่แล้ว พอเขาได้สร้างเกมขึ้นมาก็คือดังมากเลยครับทุกคนแต่ละปีแต่ละเดือนก็มีอัปเดตใหม่ของเกมนี้มาบ้างนะครับทุกคน ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยคือมีช่วงหนึ่งที่อัปเดตล่าสุดก็คืออัปเดตที่ผมเล่นอยู่เนี่ยได้มานะครับ และผมก็คือแต่ละคนก็โหลดกันมาเล่นเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าคนสร้างเนี่ยเขาแบบเจอปัญหาในการทำงานนะครับ คือทุกคนเนี่ยก็ต้องเจอปัญหาบ้างนะครับ เขาก็เลยเจอปัญหาก็คือว่าเขาอะทำคอมของของ <laughs> ลิ้นพันครับทุกคนลิ้นพัน คือเขาอะทำคอมของเขาพังครับทุกคน ซึ่งเป็นโน้ตบุ๊กคือคอมอะไรครับทุกคนเขาอะทำคอมพังนะครับทุกคน และไฟล์ทั้งหมดที่เป็นของเกมนี้ก็คือหายไปเลยครับทุกคน และหลังจากนั้นเราทุกคนก็คือจะได้เล่นได้สูงสุดเพียงเท่านี้นะครับ ก็คือเสียดายจังเลยอะครับทุกคนทีแรกเขาอะเตรียมทำอัปเดตต่อจากนี้แล้วด้วยนะครับ แต่ว่าเราก็คืออดกันแล้วนะครับ ทุกคนจะมาได้เท่านี้นะครับ ทุกคนเราก็คือจะสู้ๆกันต่อไปนะครับ ทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาอะเจอไฟล์ของเขาแล้วเขาก็แบบสร้างมาอีกทีได้ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ ทุกคนซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ ทุกคนอย่าเพิ่งเสียใจนะครับ เอาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เนื่องจากพอแจนฟังทุกอย่างนี้แล้วแจนหัวร้อนนะครับแจนหงุดหงิดทีนี้แจนก็เลยตัดสินใจที่จะไปสังหารไททั่นหลายๆตัวเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนคือม้าเนี่ยจะแบบสังหารไททั่นแล้วนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าคุณเป็นแบบ เอฟ ซี พันธุ์แท้ของ Attack on Titan คุณก็ต้องรู้ครับทุกคนว่าทำไมถึงแจนเขาเรียกกันว่าม้านะครับทุกคนแล้วก็ใครที่ไม่รู้ก็เม้นกันมาด้วยนะครับส่วนใครที่รู้ก็โชว์เลยครับทุกคนเม้นมาเลยครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมปั่นเม้นผมด้วยนะครับทุกคนผมอยากโดนครับทุกคนอยากโดน เอาละนะครับทุกคนตอนนี้คือผมจะเปิดโหมดเต็มเลยนะครับทุกคนแล้วก็นะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าอยากให้สอนอะไรก็เม้นกันมาด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวนี้นี่คือผมมาแบบเล่นไปไกลแล้วนะครับทุกคนผมก็คือฟันไททั่นค่อนข้างจะเก่งมากเลยนะครับทุกคนก็คือแล้วก็พัฒนาไปด้วยกันนะครับทุกคน แล้วก็นะครับทุกคนส่วนเรื่องของเกม จี ที เอ วี ที่ผมสอนโหลดไปผมก็คือใส่ลิงก์ในส่วนของใต้คลิปแล้วนะครับทุกคนก็คือใต้คลิปเนี่ยโดนลบไปจากทางแอปนะครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะใส่ทางคอมเมนต์ไปเลยนะครับทุกคนใครที่แบบอยากโหลดแล้วยังไม่ได้โหลดก็ไปเอาลิงก์ตรงคอมเมนต์ได้นะครับทุกคนก็คือบอกแล้วนะครับทุกคน แล้วก็คนที่มาใหม่ในช่องของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับทุกคนเอาละครับทุกคนตอนนี้รู้สึกว่าแก๊สของผมหมดไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนตอนนี้แจนก็คือกำลังจะเดินอยู่บนเดินอยู่บนบ้านนะครับทุกคนและแจนก็คือไม่มีทางสู้แล้วครับทุกคนเพราะว่าแก๊สของแจนเนี่ยได้หมดไปอย่างเรียบร้อยแล้วครับทีนี้เราก็จะทำการเติมแก๊สสักครู่นะครับพอเติมแก๊สเสร็จแล้วก็คือเฮ้ยโดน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 เต็มๆครับทุกคนแจนคือกำลังจะแบบเมื่อกี้กำลังจะลงไปอย่างเท่แต่คือโดนอย่างแรงเอาละครับทุกคนตอนนี้รู้สึกว่าเราขึ้นมาสูงเกินแล้วก็คือหลุดการเชื่อมต่อจากตัวไททั่นเนื่องจากสายไม่ได้ยาวขนาดนี้นะครับทุกคน เอาละนะครับตอนนี้เราก็จะเข้าใกล้อีกทีนะครับเราจะลองขึ้นแบบเช็คดูนะครับว่าเวลาที่เราจะฟันไททั่นเราจะขึ้นได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับทุกคนเอาละครับขอออกก่อนนะ และทีนี้เราก็จะกดกดทำการกดเลือกตัวสู้กับไททั่นเลยนะครับแล้วเราจะพยายามขึ้นไปเฮ้ยมีตัวแทรกครับทุกคนมีตัวแทรกมีตัวแทรกก็คือมีตัวแทรกเข้ามานะครับเอาละครับผมว่าประมาณนี้แหละครับทุกคนทีนี้ผมจะฟันเข้าไปนะครับทุกคนคือเมื่อกี้ไอตัวไอตัวสูงๆนี่คือมันทำลายความมันทำลายความเก่งของผมอะครับทุกคนมันแบบพลาดจังหวะที่จะฟันไททั่นตัวนี้ครับทุกคนเอาละครับทุกคนทีนี้ผมจะเปิดร่างเอาตึงแล้วนะครับทุกคนคือไอตัวนี้เนี่ยมันหาเรื่องผมนะครับทุกคนผมจะเอาเอาตึงเฮ้ยดาบหมดครับทุกคนดาบหมดเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยครับทุกคนไม่ดาบมีดของผมนี่คือทู่ๆหมดเลยนะครับไม่ได้ดูไม่ได้สังเกตอะไรเลยครับ ก็เลยทำให้แจนตายไปรอบนึงแล้วนะครับทุกคนเอาแล้วนะครับตอนนี้แจนก็คือโมโหมากเลยนะครับที่ว่าใครให้เจ้าไททั่นตัวนั้นน่ะมาฆ่าแจนอย่างง่ายๆแบบนั้นก็คือเมื่อกี้ก็คือติดสถานการณ์เนื่องจากดาบของเราทู่นะครับทุกคนถ้าเกิดว่าเราลองเอาตัวเราไปอยู่แทนแจนนี่คือสถานการณ์นี้จะซวยมากเลยนะครับทุกคนเอาละครับตอนนี้เราก็คือฆ่าไททั่นตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ว่าต้องขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็ที่ทุกคนเห็นผมอยู่ก็คือผมบินได้นะครับทุกคนบินไปซ้ายขวาตรงไหนก็ได้นะครับทุกคนตอนนี้ผมทำอยู่ใครที่อยากรู้วิธีการบินแบบผมก็เม้นต์กันมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนให้ในคลิปต่อไปเลยก็แล้วกันนะครับทุกคน เอาละครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับใครที่อยากให้ผมทำเรื่องอะไรก็เม้นต์กันมาด้วยนะครับขอบคุณครับเฮ้ยมาเต้นได้ครับทุกคนแจนเต้นได้ครับก็คือเฟี้ยวไปเลยเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย